Extra 300
วันนี้นะเป็นสงครามเพลงนะครับระหว่างอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะฮะ
นครพนม กับสมุทรสาครคะแนนต่างกันอยู่เพียง10คะแนนเท่านั้น
กระทุ่มแบน โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของผมก่อนนะฮะมาดูคะแนนคุณนุกนิกกันนะฮะนุกนิกจากนครพนมคือ865 คะแนนครับ
865เราต้องทำ875ถึงจะเท่าเขา
จะได้ไหม
นะครับไหวไหมไหวครับไหวไหมด้วยท่าเต้น
คิดว่าจะไหวไหมน่าจะนะ
footwork ของเราพอไหวนะ <laughs> มาดูคะแนนของน้องบิวนะครับจากกระทุ่มแบนครับกรรมการพร้อมนะครับคะแนนของเขาคือ
ครับ 900อ่ะโอ้พลิกมานำไปแล้วอ่ะตอนนี้
พลิกมานำแล้วนำไป25คะแนน
โอ้ต้องวัดกันที่คนสุดท้ายนี่นะ
ขอบคุณน้องนิกขอบคุณบิวครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนสุดท้ายนะครับก็ต้องกลับมาเป็นฝั่งนี้ก่อนนะครับก็คือฝั่งสมุทรสาครนะครับซึ่งจะร้องโดยน้องตั๊กนะครับก็ขออนุญาตคุยกับทางชุมชนหน่อยนะฮะปลัดสุภาสกลเงินปลัดอบตคลองมะเดื่อสมุทรสาครสวัสดีครับ
ตามเลยพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าหากไปถึงรอบชิงได้ 500,000 จากมาม่าสมุทรสาครตั้งใจไปทำอะไรนะครับ
คือตั้งใจจะเอาเงินจำนวนนี้นะคะไปพัฒนาอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคลองมะเดื่อให้
จ้า
กว้างขวางยิ่งขึ้นค่ะ
ครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็คือให้เด็กเด็กต่างๆมาได้เรียนรู้ทำกิจกรรมด้วยกัน
ค่ะเด็กค่ะเด็กในชุมชนค่ะ
แล้วตอนนี้เขามีที่อยู่ไหมครับมีอาคารที่จะทำกิจกรรมยัง
มีค่ะมีหลังชั้นเดียวค่ะ
ชั้นเดียวแต่ไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยถ้าได้นี้ไปจะสร้างเพิ่ม
ค่ะถูกต้อง
มีเด็กอยู่สักกี่คนนะที่ไปร่วมกิจกรรมกัน
ตอนนี้มีอยู่200กว่าคนค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ทำไมมันเยอะจังล่ะฮะทั้งอบตทั้งตำบลเลยหรือไงฮะ
ค่ะค่ะทั้งตำบลเพราะว่าเป็น้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตำบลคลองมะเดื่อกับทุ่มแบนค่ะ
โอ ครับ200กว่าคนนะต้องการพื้นที่อยู่แล้วนะไม่งั้นจะแออัดมากเลยก็เอาใจช่วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จะได้หรือไม่ได้ต้องอยู่ที่คนนี้ครับคนสุดท้าย ชื่อคุณตั๊กชื่อจริงชื่ออะไรครับ มายุราเป็นคน
โอ้ตังมายุลาตังมายุลาเลยอะ
เฮ้ยตั๊กมายุราเลย
ตังมายุลานี่
แม่ตั้งใจแบบเป็นตั๊กมายุราเลยเหรอ
ชอบเลยว่างั้น
อ๋อ ชอบหรือตั้งใจเลือกเพลงอะไรมาประกวดครับคุณตั๊ก
ใช่ไหม
กราบเท้าย่าโมค่ะ
เอาละสิ
เดี๋ยวร้องกับเท้าย่าโมเลยเหรอ
กราบเท้าย่าโมของคุณสุนารีราชสีมา
เจ้าของเพลง สุด ไม่ใช่ของสิริพรอยู่ยอดใช่ไหม
ตักมยุราดีแล้วลูกอย่าตักลีลานะลูก
แล้วร้องกับเท้าย่าโมด้วยอ่ะ
หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกครั้งที่ตั๊กลีลามามักจะเอ่ยเสมอว่าทำไมไม่มีคนเอาเพลงของสุนารีมาประกวด
ครับ
วันนี้เธอตั้งใจมาจากบ้านด้วยเพลงนี้เลยของสุนารีราชสีมา
ทำไม
เนี่ย
อยากรู้อยากรู้
พอมีเพลงสุนารีไอคนที่มันพูดว่าทำไมไม่มีเพลงสุนารีมันก็ไม่มา
ไม่เป็นไรตอนนี้มันดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้าน มันดูโทรทัศน์อยู่ ทำไมตั๊กถึงไม่ร้องตั๊กลีลาแต่ร้องสุนารีครับตั๊ก
เพราะว่าชื่นชอบผลงานเพลงนี้เป็นพิเศษค่ะแล้วก็เป็นเพลงแจ้งเกิดของคุณพี่สุนารีด้วยค่ะก็นำเพลงนี้มาประกวดในวันนี้ค่ะ
นี่ตั้งใจเลยนะตั้งใจเลยนะ ตั้งใจเลยไม่แล้วหนูไม่รู้สึกหวั่นไหวเหรอที่แบบต้องมาร้องให้กับเจ้าของเพลงเขาฟังเลย
ก็ทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วกันค่ะ
วันนี้มากับใครคะ
มากับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อค่ะ
มาโอ้คุณพ่อคุณแม่มาครบไหนพ่อแม่ยกมือหน่อยครับคุณพ่อกับคุณแม่เอาละ
คุณแม่ทำไมตั้งชื่อลูกว่าตั๊กเนี่ย
ที่โรงพยาบาลเขาตั้งชื่อจริงชื่อมายุราละค่ะก็เลยมาใส่ชื่อตั๊กอีกคำหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
แล้วเป็นคนที่ชอบตั๊กมายุราอยู่แล้วด้วย
อ๋อเพลงได้
แล้วลูกคนอีกคนนึงนะชื่อเอกสรพงษ์ แกจะไล่มาเรื่อยๆ
มีใครชื่อหนูสัญญา แม่พูดเลยเชียร์ลูกเลยดิ
แม่เชียร์ให้กำลังใจลูกหน่อยครับ
วันนี้ขอให้น้องตั๊กทำให้เต็มที่นะคะแม่ให้กำลังใจค่ะ
เอาแม่เสียงสั่นซะแล้ว
แม่เสียงสั่นพ่อเดียวพ่อด้วยพ่อ
แม่เสียงสั่นซะแล้ว
ทำให้ดีที่สุดนะคะเอาละพร้อมนะครับกราบเท้าย่าโมของสุนารีราชสีมาร้องโดยตั๊กมยุรากระทุ่มแบนเชิญ
สองมือกลับลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่าเพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยา มิน บัดนี้ลานมากราบย่าแล้วความหวังเพลิดแล้วไม่สิ้นซบหน้าจูบดินเบื้องบาทญาตรง คุณย่าโม เหมือนดังร่มพ่อพงาด คุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรี วีรชนใครไหวใครบน ได้ดังอธิษฐาน ส สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาดยาโม แต่เล็กจนโต เห็นญาติระงาน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสาน เป็นหลานย่าโม
โอ้โห แม่
พี่ส่ง
น้ำหนักเสียงนี่สมกับตัวจริงๆเลย
ผมแปลกใจว่าทำไมคนไม่เอาเพลงนี้มาประกวดเพราะมากๆเลย
โอ้โหนะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ร้องยาก
อ๋อ
เนื้อมันค่อนข้างเยอะแล้วคำมัน
เนื้อใครฮะเนื้อ
เนื้อเพลงพี่
เนื้อค่อนข้างเยอะ
เนื้อเพลงค่อนข้างเยอะมันต้องร้องตัดคำเป็นด้วยอะไรเงี้ย
เนื้อเพลง ฮะ
นะแต่ว่าน้องเขาทำได้ดีนะเพราะว่า
ครับ
เรื่องของเสียงเขาได้เปรียบด้วยเสียงกว้างกว้างแล้วก็ใสด้วย
ดีไหมอันนี้ถือมีข้อดีใช่ไหมยาย
เขาร้องเป็นตัวของเขาเองอ่ะเขาก็ไม่ได้จำจาก
ครับ
ของสุนารีมา
เราอะไรมากมายนะคะก็เอาความถนัดของตัวเองใส่เข้าไปเขาสามารถร้องแบบเขาแล้วก็ได้ลงตัว
ครับ
ก็ถือว่าโอเคแล้วเสียงเพราะมากจ้ะ
โอ้โห โอ้โห ผมว่าวันนี้ไม่ต้องห่วงแพ้ชนะแล้วร้องเพลงสุนารีแล้วได้รับคำพูดจากสุนารีแบบนี้เนี่ยสบายใจแล้วนะครับพี่แอดเป็นไงฮะ
พี่แอดดีกว่าเมื่อกี้พี่เป็นไงฟังแล้วเป็นไงบ้างฮะ
วันนี้ทีมกระทุ่มแบนนั้น จัดมาคนแรกนี่ไอแอด
ใช่ตัวเล็กไอแอด
คนก ลางนี่ก็อาจจะเป็น feather middleweight กลาง
มีเวท
และนี่จัดเฮฟวีเวทมาเลย
อ๋อ
อ๋อนี่
รุ่นใหญ่
ต่อยหนักเลยนะสองมือกลางโอ้โหนี่ต่อยหนักเลยนะ
เฮฟวีเวท
ครับเพราะว่ารูปร่างนี่ได้เลยเฮฟวีเวทเลยแล้วก็เสียงโอ้โหผม
ครับ
คิดว่านั่งอยู่ข้างๆสุนารีสองเลยนะ
สุนารีสองเลยนะโอ้โห
ครับเสียงโอ้ เสียง มีพลังมากครับมีพลังแต่ว่าถ้าจริงๆแล้วได้เปรียบต้นฉบับนิดนึงคือ น้ำหนักตัวแล้วก็รูปหน้า รูปหน้าอะไรรูปหน้าของน้องตั๊กนี่ออกแนวคนรุ่นใหม่ที่
เป็นคนรุ่นใหม่เลยนะ
เหมือนลูกครึ่งนะเหมือนลูกครึ่งนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
นะครับ
คงไม่ใช่หยิบผิดมาจากโรงพยาบาลอุ้มเป็น
ไป
ไม่ใช่นะ
แต่ร้องได้ดีนะพี่นะ
เก่งโอ้ดีมากดีดีมากๆครับดีมากๆครับ
ขออนุญาตไปฟังทางด้านพี่ไฝเลยได้ไหมพี่ไฝเมื่อกี้พี่ไฝนั่งเงียบเลยฟังเขาว่า
พี่ไฝหน่อยฮะอ่ะ
ดีฮะดีฮะผมชอบมากยิ่งคือจริงๆ ตอนแรกไม่กล้าพูดอะไรเพราะว่านี่เจ้าของเพลงอยู่นี่
ฮะฮะ
แต่พอได้ยินเจ้าของเพลงบอกว่าน้องเขาร้องเป็นตัวของตัวเองเฮ้ยอันนี้ผมว่ายากมากนะฮะการที่จะร้องเพลงให้เป็นตัวเราเองได้เร็วๆในวัยแค่นี้เนี่ย
ฮะ ครับ
เป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม
แล้วก็เป็นสิ่งที่เพราะด้วยอย่างที่คุณสุนารีบอกนะฮะเอาละถือว่าวันนี้
ใช่ฮะ
เอาละ
ทำได้ดีที่สุดแล้วตอนนี้นะฮะ
ครับกลับมานำอยู่25คะแนนแล้วจัดเฮฟวีเวทลงขนาดนี้เดี๋ยวดูคนสุดท้ายฝั่งนู้นครับ
ครับทั้งฟัง <laughs> น้ำขิงเริ่มทำงานแล้วครับผมอยากจะบอกน้ำขิงของผมเริ่มทำงานแล้วนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูพี่รุตบ้าง
ต้องมีหนาวหนาวบ้าง จะหนาวไหม เอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูคนสุดท้ายของจังหวัดนครพนมครับเดี๋ยวกลับมาครับ